น้องแบ๊วสวัสดีค่ะ สวัสดีคนรักน้องแบ๊ว แล้วก็สวัสดีพี่ๆแฟนหมัดมวยทุกท่าน วันนี้หนูจะมาวิเคราะห์ทีเด็ดมวยไทย7สีนะอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 นะคะ สนับสนุนโดยพักยก 24 พักยกดีๆที่หนูเลือกให้สนับสนุนให้หนูมา วิเคราะห์ข้อมูลดีๆไปมีประโยชน์ให้พี่ๆทุกคนในวงการมวยฟังนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ add ID Line มาไว้หรือจดไว้นะคะ พักยก 24 ระบบออโต้เล่นง่าย มีมวยเดี่ยว มวยสเต็ป เรื่องการเงินมั่นคง 100% น้องแบ๊วการันตีค่ะ add ID Line มานะคะ @pk24 @pk24 พักยก 24 มีแอดนำหน้าทุกครั้งนะคะ พักยกคุณภาพที่หนูเลือกให้ต้องพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการขอบคุณค่ะ
จากใจอาย ลอยลงไปหา
สำหรับโปรแกรมมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 8 กันยายน 2567 ก็ออกมาแล้วนะคะคู่ที่ 1 สอนธนงรถสวยจ่าเจตเจอกับจีรวัตรสอราชภูมิ คู่นี้ชกพิกัด 103 ปอนด์ค่ะ และคู่ 2 ไก่ทองพียูผ้าใบเจอกับเพชรชยุทธนุปานบุรีนะคะคู่นี้ชกพิกัด 122 ปอนด์และคู่ 3 รองคู่เอกนะคะโชติพิชิตโชติบางแสน เจอกับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่คู่นี้ชกพิกัด 112 ปอนด์ค่ะ และคู่เอกของรายการหยกคีรี TN มวยไทยเจอกับมังกรบูมเด็กเซียน คู่นี้มีการต่อให้กัน 1 ปอนด์คือ 119 ปอนด์กับ 120 ปอนด์หยกคีรีเป็นคนต่อค่ะ ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการค่ะ คู่ที่ 1 นะคะ สอนธนงรถสวยจ่าเจตเจอกับจีรวัตรสอราชภูมิ คู่นี้ชกพิกัด 103 ปอนด์นะคะ ก่อนเจอกันไฟต์นี้ก็เพิ่งเจอกันมานะคะ ก็กรรมการให้ชูเสมอนะตอนแรกมีดราม่านะคะ
หรือไปน้ำเงินไปจิรวัฒน์หรือสอนธนงครับ
ชูให้สอนธนงก่อน ก็เป็นไปตามคลิปที่หนูเอามาให้ดูนะคะ
ไปที่โชคชัยนครราชสีมาครับ
ก็ มาชูใหม่อีกครั้งให้เป็นเสมอนะ
สอนธนง รถสวยจ่าเจตสายผิวครับ
จ่าเจตน่าจะได้เต้นเกอร์นะคะ <laughs> ก็น่ารักดีนะคะ
ชูมือครับนี่ฮะ นี่ฮะ ครับเรามีไฮไลท์ให้ชมครับ
ดูจากคลิปแล้วก็ดูจากสายตาหนูมองว่า
คุณผู้ชมครับ เนื่องจากเมื่อสักครู่ดี
จีรวัตรน่าชนะนะ เขาขยัน
ติดขัดนะครับ
แล้ว
แล้วก็มีความขัดข้องในเรื่องของคะแนนครับ
ไฟนี้ ชกกันนะจีรวัตรไม่เสียเปรียบคู่ต่อสู้นะ ตัวรูปร่างช่วงชกพอๆกันนะคะ แล้วมีเหลี่ยมพลิกเหลี่ยมหมุนดีด้วยหนูว่าไฟนี้นะเขาน่าจะ มาแก้มือช่อง7นี้จีรวัตรน่าจะได้เกิดนะเพราะดูจากคลิปมันชัดเจนนะว่าจีรวัตรน่าจะชนะมาดูค่ะ รูปร่างช่วงชกไฟนี้จีรวัตรไม่เสียเปรียบนะ ส่วนใหญ่ที่แพ้มาติดๆกันนะ ดูรูปร่างช่วงชกเสียเปรียบคู่ต่อสู้นะ มีเหลี่ยมพลิกเหลี่ยมวงใน ดูตามคลิปแล้วไม่น่าจะแพ้นะคะ นี่เหลี่ยมเนี้ย คือแสดงให้เห็นถึงความแข็งแรงแข็งโป๊กของเจ้าจิรวัตรนะกดกันไม่ลงนะหมุนติ้วติ้วติ้วไม่มีใครหักใครล้มนี่คือจิรวัตรไม่ล้มนี่ถือว่าแข็งแรงนะ ไฟต์นี้เพิ่งผ่านมาเมื่อเดือนที่แล้วนะคะก็ชกกันที่พิกัด103 ปอนด์นะวันนั้นดูจากหลังชั่งนะคะเจ้าจิรวัตรเกินมา 0.6 ส่วนมุมน้ำเงินสอนธนงนี่ไม่ถึงเกณฑ์นะคะ ชั่งได้ 102.6 ก็ขาดนิดหน่อยส่วนจิรวัตรลด 0.6 ก็สไตล์การชกนะคะมุมแดงนะเจ้าจิรวัตรเป็นมวยขวาเข่าในล็อกรัดฟัดตีเหนียวแน่นบู๊ดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงหัวจิตหัวใจดีนะคะส่วนเจ้าสอนธนงนะก็เป็นซ้ายดินเผานะมวยซ้ายฝีมือครบเครื่อง แม่นยำนะซ้ายแรงเคยชนะมาหลาย หลานชายนะ พงสิงห์สิงห์ด่านเกวียนนะคะ ก็วันนี้รูปร่างช่วงชกพอๆกันนะคะเจ้าสอนธนงเป็นน้อง เจ้าจิรวัตรอายุ 16 ปีห่างกัน 2 ปีนะคะเป็นมวยสุรินทร์กับนครราชสีมา มาทวนประวัติเจ้าสอนธนงอีกสักครั้งนะหรือเจ้า สอนธนงรถสวย เจ้ายอดสอนธนงรถสวยจ่าเจสายพิ้วนะหรือยอดสอนธนงทีเคยุทธนานะคะ ก็คนคนเดียวกันนะเป็นนักชกอายุ 14 ปีนะสูง 160 เซนติเมตรการผ่านมวย 70 ครั้งนะคะวันนี้นะรูปร่างช่วงชกไม่เสียเปรียบเท่าไหร่นะพอๆกันนะคะ ก็เป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือนะ3ไฟล์ล่าสุดที่เขาเคยเจอมานะเคยแพ้คะแนนแบ็กกันดาบเลสปสนะที่ศึกมวยมันวันศุกร์ช่วง2นะเดือน4ปี67เดือน5ปี67นะก็มาชนะแบ็กกันคืนนะที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองช่วงที่2ล่าสุดเดือน7ปี67ก็มาแพ้เจมส์ศักดิ์แสงทองคะแก้ที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรล่าสุดมาเสมอกับจีรวัตรที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อเดือน8ปี67ที่ผ่านมานะคะ ก็ถ้านับ4ไฟต์นะเขาก็ ชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้2นะคะฟอร์มก็ไม่เท่าไหร่นะส่วนจิรวัตรนะเป็นนักชกอายุ16ปีไฟต์นี้หนูมองว่าเขาสู้กันกับคนนี้นะเขาไม่เสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะส่วนใหญ่หนูเห็นน้องเขาเสียเปรียบตลอดนะส่วนสูงเท่ากัน160เซนนะก็เป็นมวยจากสุรินทร์เจอกับมวยโคราชการผ่านมวยน้อยกว่า40ครั้งนะแต่เรื่องหัวจิตหัวใจหนูมองว่าเกินร้อยนะเด็กคนนี้นะมีวงในเข่าในเหนียวหนึบนะศอกสวนอันตรายตลอดนะคะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่51กิโลนะ เวทที่น้องชกเก่งอยู่ที่108ไม่เกิน112ปอนด์วันนี้ลดเวทมาชก103ปอนด์นะคะ3ไฟต์ล่าสุดนี่ฟอร์มกำลังตกนะหลังจากที่เขา แพ้เจ้า ชนะหลังจากที่เขาชนะน็อกพายพยัคฆ์ ที่ศึกมวยไทย7สีชนะน็อกยก4นะคะวันนั้นเป็นมวยแทนนะเจ้าพายพยัคฆ์เขาชนะแล้วเขาก็มาแพ้ ถึง3ครั้งก็พอๆกันนะเหมือนแพ้นะไฟต์ล่าสุดที่เสมอกับสอนธนงนะคะก็ดูว่าเขาชนะแต่ได้เสมอนี่ถือว่าแพ้นะคะ ช่วงหลังจากชนะน็อกยก 4 มาก็มาแพ้น็อกยก 4 เจ้าเยี่ยมยุทธปอมงคลอินที่ศึกมวยไทย7สีนะเมื่อเดือน4ปี67แล้วก็มาแพ้คะแนนคีเรียนพุ่มพันม่วงที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชร ก็ล่าสุดอย่างที่หนูเอามาให้ชมนะในคลิปนะก็เสมอกันแต่มองว่าขยันนะคะชกที่ไหนก็ช่างนะมวยคนนี้เด็กคนนี้นะโตมาเก่งแน่ๆนะแต่ส่วนใหญ่รูปร่างชกเสียเปรียบจะแพ้ใหญ่ตลอดนะ หัวใจดีค่ะเดินใส่เดินชนอย่างเดียวถ้าแพ้ก็แพ้แรงปะทะนะที่ผ่านมานะคะกล้าแลกกล้าสวนก็คือแพ้น็อกไง ก็หัวใจผ่านนะ คู่นี้นะคะก็ชอบไปที่จีรวัฒน์นะชกที่ช่อง7ด้วยแล้วก็ เขาสู้ไฟนี้นะรูปร่างช่วงชกเขาไม่เสียเปรียบใครนะคะขนาดเขาเสียเปรียบคู่ต่อสู้ที่ผ่านมาหนูยังมองว่า เขาสู้ดีนะสู้ยัน5ยก สบายๆค่ะไฟนี้มองว่าจะชนะฟันธง อย่าลดแสงในตัวเองเพียงเพราะใครบางคนแสบตาเพราะนั่นมันเป็นปัญหาของเขาไม่ใช่ของเราก็ดึกแล้วนะมาต่อพรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ก็ได้คู่เดียวนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปพรุ่งนี้ค่ะแบบเต็มรูปแบบ4คู่รวด ก็คืนนี้ฝันดีนะคะขอบคุณพักยก24ผู้สนับสนุนรายการ คู่2ของรายการนะคะไก่ทองพียูผ้าใบเจอกับเพชรชยุทธนุปานบุรีนะคะคู่นี้ชกกันพิกัด122ปอนด์ค่ะมาทวนประวัติมุมแดงนะคะฟอร์มการชกของเขาเพิ่งเอาชนะเจ้า สิงห์อมรนะชื่ออะไรนะเพชรตาขุนไปได้นะคะชนะน็อกนะความเก๋าต่างกันนะแต่เป็นมวยใจบู๊สู้ดีทั้งคู่นะการออกอาวุธการเดินแลกการออกหมัดหนูมองว่าใช้ได้นะคะไก่ทองโรงเรียนกีฬาสุราษฎร์หรือไก่ทองพียูผ้าใบนะก็เครือข่ายเดียวกันกับพลันชัยนะก็เป็นนักชกอายุ18ปีค่ะส่วนสูง170เซนติเมตรรูปร่างช่วงชกดีนะก็หายไปนานพอกลับมาช่วงนี้กลับมาชกก็ฉายไว้ดีนะคะ ไฟล่าสุดถ่ายไว้ที่ช่อง7สวยนะคะก็เป็นมวยมาจากสุราษฎร์ธานีการผ่านมวย43ครั้งนะการ ไลฟ์สไตล์การชกเป็นมวยครบเครื่องหนักแรงทุกลูกใจบู๊สู้ดีกล้าแลกกล้าสวนนะคะ ก็น้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่58กิโลนะ ก็ทำการฟิตซ้อมที่โรงเรียนกีฬาสุราษฎร์นะคะน้ำหนักปล่อยๆ58เวทที่ชกแล้วเก่งของเขาอยู่ที่121ไม่เกิน127ปอนด์วันนี้ชกในเวทของเขานะคะก็วันนี้ใช้สีเสื้อ PU ผ้าใบนะคะ ก็น่าจะคุ้นหน้าคุ้นตาดีนะไฟที่แล้วโชว์ไว้สวยนะชนะเจ้าเพชรตาขุนไปได้ชนะน็อกด้วยนะคะมองว่ากระดูกคนละเบอร์กันวันนั้น3ไฟล่าสุดนะคะก็เคยแพ้นำสุขทอแทนไทยที่ศึกมวยมันสนั่นเมืองเมื่อเดือน1ปี67เดือน2ปี67ก็มาขึ้นรายการกับขุนศึกมเหสวนหรือมเหธานนท์อะไรนะไม่มีการตัดสินหรือบอกว่าแพ้ชนะนะคะแล้วก็ล่าสุดเดือน7ปี67นะมาชนะน็อกยก4เจ้าเพชรตาขุนสอพงษ์อมรนะ ไล่ฟอร์มย้อนไปเขาก็เคยเจอกับสิงห์เวียงทองเคยชนะคะแนนสิงห์เวียงทองนะเมื่อเดือน5ปี66เดือน1ปี66ก็เคยชนะน็อกยก2เพชรลูกหมัดชอเชิงดีนะก็หลังๆช่วงไฟที่ก่อนนี้เขาก็ชกกับเบอร์มวยปกตินะ มาชกกับ นำสุขแล้วก็ไฟล่าสุดก็โชว์ไว้สวยนะสไตล์การชกเขาก็น่าเล่นเหมือนกันนะคะเราอยู่ค่ายเครือข่ายพลันชัยก็โอเคอยู่นะคะวันนี้เจอกับเพชรชยุทธนะคะ ก็เป็นมวยหน้าใหม่ไม่คุ้นหน้าคุ้นตาแต่พอหนูไปย้อนฟอร์มหนู ก็เห็นเขาเคยชนะน็อกเจ้าอะไรนะ อะไรจอพัชริยาเพชรสั้นๆ แล้วก็มาชนะน็อกที่ช่อง3นะคะ เพิ่งจะมาสังเกตไงสังเกตหน้าหนูจำได้หนูลอยๆมาว่าเขาซ้อมที่เกียรติเพชรอะไรหนูไม่รู้ว่าไปได้ข้อมูลมาจากตรงไหนนะรู้แต่ว่าเป็นมวยที่แบบว่าเหมือนหน้าชื่อเสียงไม่ค่อยคนรู้จักแต่ว่าฟอร์มการชกนะชนะน็อกบ่อยนะคะ ก็รูปร่างช่วงชกสูงยาว ก็ตามคลิปที่หนูเอามาให้ดูเลยนะคะ ไฟนี้ไฟล่าสุดนะคะก็มาทวนประวัติอีกสักครั้งนะวันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะกันเป็นการชกครั้งแรกใน ที่ช่อง7สีนะคะเป็นนักชกอายุ 20 ปีส่วนสูงนะเตี้ยกว่าคู่ต่อสู้2เซนนะ168เซนติเมตรนะเป็นมวยมาจากกรุงเทพมหานครการผ่านมวย 40 ครั้งนะคะก็ทำเป็นมวยขวามวยบูนะคะก็สไตล์คล้ายๆกันนะ คนมุมแดงครบเครื่องส่วนคนนี้เป็นมวยขวามวยบูก็กล้าได้กล้าสวน ก็มีวินาทีทองนะลำหักลำโค่นก็ตามฟอร์มเลยนะคะถ้ามวยไม่มีอาวุธหนักแรงนะฟอร์มเขาจะไม่มีน็อกหรอกอันนี้น็อกบ่อยแสดงว่า วินาทีทองอยู่ในอาวุธเขามันสามารถออกได้ทุกวินาทีทองทั้งคู่นะคะก็มีโอกาสหล่นร่วง ก็ซ้อมที่ใต้เพชรบุรีนะแต่ หนูรู้สึกว่าหนูไม่รู้ไปได้ยินมาจากไหนว่าซ้อมที่คนจัดนะเกียรติเพชรนะคะ3ฟอร์มล่าสุดนะก็เคยชนะคะแนนเพชรอุดมนนฤศรนะที่ศึกมวยไทยพลังใหม่เมื่อเดือน4ปี67เดือน7ปี67ก็มา ชนะคะแนนปากพนังตอเยี่ยมสวนที่ศึกเจ้ามวยไทยนะล่าสุดนะมา ชนะน็อกยก2เจ้าเพชรแซมสั้นจอพัชริยาสยามสุรินทร์นะที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรวันนี้ใส่สีเสื้อนุปานบุรีนะคะเดี๋ยวต้องไปย้อนฟอร์มอีกนะคะวันนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะตามฟอร์มหนูก็มองว่าเขาก็ เคยชนะน็อกยก2ศักดิ์ชัยเล็ก ตำนานลาวตัง เคยเจอกับเทิดชัยเล็กเมืองเพชรยิมนะคะ ก็มองว่า น่าจะราคาน่าจะเป็นมวยรองแล้วนี่มาชกช่อง7ครั้งแรกนะคะก็ชอบไปก่อนนะ ชอบไปที่มุมแดงก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคู่นี้นะชอบไปที่พิวผ้าใบค่ะเจ้าไก่ทองค่ะ ก็ความน่าเชื่อถือเครดิตมวยก็น่าจะไปทางนั้นก่อนเดี๋ยววันเสาร์ค่อยมาฟันธงใหม่ คู่3รองคู่เอกนะคะโชคพิชิตโชติบางแสนเจอกับเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่หรือเพชรประภาพรสเดชพันธ์นะคะคู่นี้ชกกันพิกัด112ปอนด์ค่ะมาดูย้อนฟอร์มของมุมแดงนะเจ้าโชคพิชิตนะคะว่าอาวุธหนักแรงของเขาจุดเด่นจุดด้อยมีตรงไหนนะคะไฟนี้นะคะเขาก็แพ้ ใจสิงห์นะคะก็แพ้วงในนะแพ้ถึง2ครั้งนะคะ ก็ไม่มีลูกแก้ลูกกันนะคะ พอครั้งที่3ก็เลยทีมงานแก้ลูกกันมาให้ก็ชนะเข้ารอบนะส่วนไฟต์นี้นะเจอกับฉลามเงินหนูมองว่าเขาออกอาวุธครบเลยนะคะคืออยากรู้ว่าเขาเก่งหรือเปล่ามาดูไฟต์นี้นะเขาชกแบบมั่นใจมากๆนะคะก็ครบนะสาดแข้งแรงมีเข่าในลูกรัดฟัดตีข้อแขนแข็งแรงนะคะมีศอกสวนอันตรายหมัดหนักแรงนะคะก็มีครบนะคะหัวจิตหัวใจดีนะหนูมองว่าไฟต์นี้เป็นไฟต์ที่เก่งที่สุดของเขานะออกอาวุธได้กระฉับกระเฉงนะคะ ที่หนูคล่องแคล่วครบเครื่องกับมวยตัวนี้เพราะหนูติดตามเขามาเล่นของเขาเล่นเขามาแล้วหนูสืบมวยเสือทุกคนอะ ของปีนี้กับปีที่แล้วหนูจะรู้จักประวัติดีนะเพราะว่าหนูดูตลอดนะก็เนี่ยเห็นปะออกหมัดสับศอกลูกถีบลูกยันลูกแก้ คือครบเครื่องนะชนะขาดลอย และมุ่งสู่รอบลึกเข้าไปรอบนี้ชนะใจสิงห์ได้นะคะเป็นรอง 3-1 นะตั้งแต่ยังไม่ไหว้ครูตั้งแต่คืนวันเสาร์ ทางทีมงานก็แก้มาดีนะคะก็แพ้ถึง2ครั้งนะคะไม่แก้มาได้ไงแก้วงในมาได้ดีก็ชนะผ่านเข้าสู่รอบลึกไปอีกนะคะ และจากมวยนอกสายตานะมุ่งสู่ไฟท์ สุดท้ายไฟท์ที่โชว์เก่งได้ที่3ของมวยรอบนะคะก็เป็นตกเป็นรองหลายขุมนะคะก็เอาชนะเจ้านิติกรไปได้นะ หนูมองว่าเด็กคนนี้นะอาวุธหนักแรงกว่า เสือในฝูงปีนี้เลยนะอยู่ที่ความมั่นใจของน้องนะหนูจะรู้ใจนักมวยนะเหมือนอย่างสมมุติว่าหนูฟันธงให้นักชกคนนี้นะเราก็ต้องสังเกตนักมวยด้วยนะคะไม่ใช่ว่าหนูฟันธงให้แล้วจะเล่นตามนะบางทีหนูฟันธงให้แต่ในเกมน้องมาแบบไม่มั่นใจมองมาแบบอึนๆซื่อๆงงๆแบบช้าๆหนูก็อาจจะเปลี่ยนข้างไปเล่นฝ่ายตรงข้ามก็ได้นะคะหนูก็มองแป๊บเดียวค่ะมวยตัวนี้หนูรู้ใจนะหนูมองว่าถ้าน้องมาแบบคล่องแคล่วครบเครื่องอารมณ์ดีนะคะถ้าชกแบบอารมณ์ดีอะ อารมณ์ดีในที่นี้คือชกแบบอารมณ์ดีอะเขาจะเก่งขึ้นมาทันทีหนูจะเล่นแบบใส่ไปไม่ยั้งนะหนูต้องเน้นก่อนนะคะคู่นี้นะก็ย้อนฟอร์มให้ดูค่ะก็ตามนี้เลย ทีนี้มาย้อนฟอร์มเพชรประภาพรบ้างนะคะก็เอาปัจจุบันก่อนนะที่มาชกกับ นาคานะอะไรนะเจ้าอะไรนะ เพชรนาคาเหรอก็ชนะน็อกไปนะน้องมุมน้ำเงินก็ หายไปนานนะคะแต่มองว่าหมัดหนักแรงนะพอชกถูกทรงพอมาเจอเจ้าหนึ่งสยามนะเบียดเสียดสูสีมากๆนะคะหนูมองว่าน้องเกือบจะแพ้มวยทรงนี้แน่ๆเลยเพราะว่าดูจากการ ออกเข่านะคะปกติน้องจะไม่ออกเข่าเบาแบบนี้นะก็มีดราม่านิดหน่อยนะมองว่า ไฟเนี้ยมองว่าเป็นขุนเข่าถูขี้ใครเห็นไหมออกเบาๆแปะๆนะหนูมองว่าปกติเขาออกแรงกว่านี้มวยน่าจะแบบแพ้สไตล์คล้ายๆแบบไม่ชอบมวยทรงสไตล์นี้นะคะแล้วรูปร่างช่วงชกดูใหญ่กว่าด้วย ก็เลยแบบมวยน้ำเงินเจ้าหนึ่งสยามนี่ปลายๆมาไม่เดินให้สุดไงถ้าเดินสุดๆก็มีโอกาสพลิกชนะแล้วน้องเพชรประภาพรไฟนี้เขาเป็นฝ่ายขยันและเดินเข้าหาเขาก็สมควรเป็นผู้ชนะนะมีลูกเตะลูกขวางเวลาที่โดนลูกขวางลูกอะไรน้องเลยตีเข่าไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็เลยดูเบาแล้วมาเจอกับเจ้าสิงห์ดำเห็นไหม สิงห์ดำก็ไม่ยอมเดินนะเขาเหมือนชกเหมือนว่ามาครั้งแรกแพ้ก็ได้ชนะก็ได้อะไรประมาณนี้นะนักมวยนะทีมงานบอกให้เดินให้หยุดเดินตอนปลายๆก็เลยแพ้ไปนะก็สูสีกันเพราะตัวเท่ากันแล้วไฟนี้นะคะ ก็เจอกับเจ้า เจ้าอะไรนะสอสลัดชีพอะเบอร์1นะคะก็ได้สูงได้ใหญ่นะเมื่อ2ปีที่แล้วนะคะไฟนี้นะ ก็มองว่า2ปีที่แล้วก่อนที่เขาจะมาฟอร์มไร้พ่ายอะเขาเจอแต่คู่ต่อสู้ตัวเล็กๆไงมาถึงปัจจุบันนะนี่ไฟนี้นะคะก็เป็น2ปีที่แล้วนะคะก็แพ้เจ้า1เพชร1นะคะก็แพ้ลูกสู้ลูกชนแพ้หมัดแพ้ศอกนะคะก็แรงปะทะน่าจะไม่เท่าไหร่นะเพราะว่าตัวเท่ากันนะ น่าจะแพ้ความเก่านะคะไฟนี้นะ แต่ใจน้องสู้ดีมากๆนะเพชรประภาพรนะเดินยัน5ยกนะ ต่อให้แก้มแตกยังไงก็เดินยันแบบว่าไม่มีหัวจิตหัวใจดีนะนักชกคนนี้นะ น่าจะแพ้ความเก่านะไฟนี้ เพราะมองแล้วรูปร่างช่วงชกก็ไม่ได้เสียเปรียบกันนะ เจ้าหนึ่งเพชรหนึ่งเขาชกคู่เอกแล้วนะตอนนี้ เห็นไหมแก้มแตกน้องก็ยังเดินเข้าหานี่หัวใจดีนักชกคนนี้ เขาไร้พ่ายปัจจุบันเขาเจอแต่นักชกคนเล็กๆไงแล้วที่แบบเบียดเสียดสูสีก็มีหนึ่งสยามก็ตัวเล็กกว่าแล้วเขาขยันหนึ่งสยามนี่ เขาแทงเข่าเบาเนี่ยหนูก็เลยมองว่าอาจจะไม่ชอบมวยสไตล์นั้นไงและนี่นะเมื่อ2ปีที่แล้วย้อนไปตอนเด็กๆนะก็มาเดิมพัน 80,000 บาทนะกับเจ้าตอนฉายบูมเด็กเซียนนะไฟนี้นะ ก็แพ้ไปตอนนี้น้องเริ่มจะโตแล้วไง ก่อนที่จะมาฟอร์มไร้พ่าย ก็สไตล์การชกเขาก็ได้เปรียบคู่ต่อสู้เห็นไหมเด็กๆเขาก็สู้มาตั้งนานแล้วตัวใหญ่แต่ตอนนี้ยังเด็กอยู่ ก็เป็นฝ่ายแพ้นะแต่ว่าเดินเข้าหาเดินตลอดเห็นไหมตกเป็นรองก็เดินตลอดเดินตั้งแต่เด็กๆก็แปลว่าเด็กคนนี้หัวใจดีนะ ก็ข้างบ้านเขา จุดดนตรีเขามีเผาศพกันวันนี้นะต้องขอโทษขออภัยนะคะถ้าเสียงไม่ชัดเจนนะแล้วก็ไฟนี้นะคะที่หนูมองนะน่าจะแพ้ทางเจ้าสองพยัคฆ์นะแพ้ลูกขวางแพ้ลูกถีบลูกอะไรอย่างเงี้ยดูความเก๋าเหลี่ยมเชิงดีกว่าน้องยังเด็กอยู่น้องก็เลยแพ้ไปไฟนี้เมื่อ2ปีที่แล้วย้อนไปนะคะพอหลังจากที่แพ้เพชรหนึ่ง แพ้สองพยัคฆ์แพ้เจ้าตะวันฉายแล้วก็เริ่มโตใช่ไหมล่ะเขาก็เลย10ไฟไร้พ่ายนะคะเนี่ยแพ้ลูกถีบลูกยันเนี่ยเจ้าสองพยัคฆ์นี่มีลูกถีบลูกกันหมดนะคะเห็นไหมไม่ค่อยออกอาวุธแต่มีเหลี่ยมเชิงเห็นไหมแพ้ลูกแบบนี้โดนถีบบ่อยๆน้องก็ยุบก็ช้าไป ก็ตามนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้นะก็เป็นการเล่านะคะการพูดถึงนะคะก็ยังต้องสืบอีกสักนิดนะคะวันเสาร์นะคะถึงถ้ามาฟันธงใหม่ถึงจะเอาจริงนะคะทีนี้มาทวนประวัติของนักชกคู่นี้กัน มุมแดงวันนี้ก็เป็นเจ้าโชคพิชิตนะโชติบางแสนนะคะ หรือเจ้าโชคพิชิต วอสุขสันต์นะก็เป็นเสือตัวที่3นะรางวัลที่3คนที่3นะชนะเลิศเข้ารอบนะก็ได้ที่3ไปนะคะก็วันพักวันซ้อมวันห่างเวทีอยู่ที่4เดือนกับ อยู่ที่1เดือนกับ1วันนะคะก็เพิ่งได้ที่3ไปนะก็เป็นนักชกอายุ17ปีนะ รุ่นเดียวกันกับคู่ต่อสู้นะส่วนสูง170เซนติเมตรนะก็ไม่เตี้ยไม่สูงนะรูปร่างช่วงชกหนาตัน ก็หุ่นดีนะคะ ก็เป็นมวยมาจากอำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์นะการผ่านมวย 50 ครั้งแต่หนูมองว่าถ้าเอาแบบตามจริงๆนะน้องเขามาสวมชื่อใหม่นะคะ ก็เคยชกอยู่ตามภูธรนะชกเอาเดิมพันอะไรอย่างเงี้ยคือตอนมาชกมวยรอบมาเข้าวงการมวยแบบว่าที่จริงๆจังๆนี่มาใส่ชื่อใหม่นะคะ ก็น่าจะเยอะกว่า 50 ครั้งนะคะ ก็สไตล์การชกเป็นมวยบู๊เตะขาต่อยหมัดนะทำการฟิตซ้อมที่วอสุขสันต์จังหวัดเพชรบูรณ์นะน้ำหนักปล่อยๆของน้องอยู่ที่ 55 กิโลวันนี้ชกในเวทของน้องนะ 112 ปอนด์นะคะ น้องไปได้ถึง 121 ปอนด์เลยนะ ก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ซ้ายหน้าดีวงในไล่แขนยัดไส้แรงหมัดหนักแรงก็หนูมองว่าถ้าน้องอารมณ์ดีสไตล์การชกน้องนะอยากรู้ว่าน้องอ่ะ เก่งแบบมีสไตล์อะไรบ้างไปดูไฟที่เขาชนะเจ้าฉลามเงินนะคะ มีครบนะคะ ก็มาย้อนฟอร์มนะคะ4ไฟล่าสุดและเคยชนะฉลามเงินสิทธิ์ฉลามขาวที่ศึกมวยไทย7สีนะเมื่อเดือน4ปี67แล้วก็มาชนะคะแนนใจสิงห์ลูกเจ้าแม่ไทรทองนะที่ศึกมวยไทย7สีนะเมื่อเดือน6ปี67แล้วก็เดือน6ปี67นะคะก็มาแพ้ยอดนาทีน่าจะเกรงนะว่านั้นน้องดูบึ้งตึงนะดูไม่ค่อยออกอาวุธนะน่าจะแพ้ทางกันหรืออะไรสักอย่างนะน้องคนนึงจะออกหมัดนะจะเอาหมัดมากินยอดนาทีแต่ยอดนาทีก็ไวหลบหมัดได้ก็เลยไม่ได้สักหมัดก็เลยแพ้ไปนะคะและล่าสุดเดือน8นะชิงที่3กันก็เป็นฝ่ายชนะนิติกรสวนน้ำทานคีรีแบบขาดลอยนะมีลูกขวางลูกกันก็ชนะทางแบบว่าวางแผนมาดีแล้วน้องอารมณ์ดีด้วยนะวันนั้นก็เลยชนะไปค่ะ คู่ต่อสู้มุมน้ำเงินนะก็เป็นเจ้าเพชรประภาพรลูกบ้านใหญ่หรือเพชรประภาพรสอเดชพันธ์นะก็คุณหน้าคุณตาดีนะก็เป็นดาวดังก็10ไฟไร้พ่ายเพิ่งจะสะดุดไฟล่าสุดมั้งนะที่ดูมานะก็เป็นนักชกรุ่นเดียวกันอายุ17ปีสูงกว่ากัน1เซนนะ171เซนติเมตรรูปร่างช่วงชกเท่ากันนะไฟนี้เป็นมวยมาจากห้วยกระเจาจังหวัดกาญจนบุรีนะการผ่านมวยดีกว่านะ80ครั้ง เป็นมวยเข่ามวยฝีมือนะคะก็ซ้อมที่สอเดชพันธ์น้ำหนักปล่อยๆอยู่ที่ 53.5 นะคะ ก็เวทที่ชกแล้วเก่งของที่111ไม่เกิน117ปอนด์นะวันนี้ น้ำหนักเป็นน้ำหนักชกไม่ใช่เวทของเขานะเขาลดเวทลงมาชก112ก็เวทของเขานะ หนูจำผิด112กับ117ก็เวทจริงของเขานะคะก็ทั้งคู่นะคะก็ เป็นมวยเข่าในเหนียวนะคะก็ครบเครื่องสูงยาวนะคะรูปร่างช่วงชกดีชกรุ่นเดียวกันนะส่วนใหญ่จะได้สูงได้ยาวกว่าเพื่อนนะคะ ก็มาดู4ฟอร์มล่าสุดนะคะเคยชนะคะแนนเด่นสยามเหลี่ยมธนวัฒน์ที่มวยไทย7สีเมื่อเดือน4ปี67แล้วก็มาชนะคะแนนสิงห์ดำช5พยัคฆ์ที่มวยไทย7สีนะคะเมื่อเดือน5ปี67แล้วก็มาสะดุดนะจาก11 12ไฟไร้พ่ายมาสะดุดแพ้เพชรน้ำเอกใต้เพชรบุรีนะคะ ก็ที่ศึกมวยไทยพันธมิตรนะแล้วก็มาแก้มือกันอีกทีเดือน8นะแพ้เดือน6เดือน8ก็มาเอาชนะเจ้าเพชรน้ำเอกคืนได้นะคะ ก็นักชกคนนี้นะคะก็หลังๆนะตามที่หนูย้อนฟอร์มให้ดูเลยเชิงการชกของเขาก็ถือว่าเป็นนักชกคนหนึ่งที่น่าจะอนาคตไกลนะคะรูปร่างชกสูงยาวและหัวจิตหัวใจพกมาดีมากและยิ่งเป็นนักชกของสอเดชพันธ์นะหนูมองว่า ทั้งค่ายใหญ่ด้วยแล้วก็หัวจิตหัวใจน้องดีด้วยรูปร่างช่วงชกด้วยน้องก็เลยไร้พ่ายมาเป็นมวย แถวหน้าแน่นอนค่ะนักมวยคนนี้วันนี้มาเจอกับที่3ของแชมป์ปูนเสือนะคะรูปร่างช่วงชกเท่ากันนะความหนาความตันอยู่ที่โชคพิชิตนะคะ วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังก่อนค่ะว่าเชิงการชกของคู่นี้เป็นยังไงเพราะเก่งทั้งคู่นะคะคนนึงก็ถามว่าเก่งไหมมันต้องติดตามน้องค่ะบางคนเขาก็มองว่าน้องไม่เก่งนะเจ้าโชคพิชิตแต่เขาก็ถึงที่3ได้แล้วก็ หนูก็ในระดับหนึ่งเพราะหนูได้เงินจากมวยตัวนี้หนูก็ต้องเยินยอเขาก็ต้องชื่นชมเขาใช่ไหมล่ะมันก็เป็นความชอบหลายๆคนมันก็มุมมองต่างกันถ้าเราเล่นมวยคนไหนที่พาแต่แพ้เราก็จะต้องบ่นให้เขาใช่ไหมล่ะแต่มวยคนนี้อาจจะแบบไม่เก่งในสายตาคนอื่นนะแต่สำหรับหนูนะหรือเป็นเพราะดวงเข้ากันหรือเปล่าไม่รู้เขาทำเงินแต่ละครั้งนะคะแล้วไฟไหนที่เขาจะแพ้หนูไม่ได้เล่นเขานะ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรนะ มาไฟที่แพ้เจ้ายอดนาทีคือไฟดีหนูไม่เล่นเลยนะเพราะว่าหนูชอบทั้งสองอะเห็นไหมเขาก็แพ้ยอดนาทีแล้วไฟ ที่ยอดนาทีชกกับเป็กอะหนูก็ไม่ได้เล่นไม่เล่นยอดนาทีนะแต่หนูก็เชียร์มวยอีสานเห็นไหมเป็กก็ได้ มันอยู่ที่ดวงด้วยหนูเป็นคนดวงดีผีบ้าผีพนาให้ <laughs> พูดเล่นวันนี้ชอบไปก่อนค่ะชอบไปที่โชคพิชิตค่ะ คู่ที่4คู่เอกของรายการนะคะหยกคีรี TN มวยไทยเจอกับมังกรบูมเด็กเซียนคู่นี้หยกคีรีต่อให้มังกร1ปอนด์119กับ120ปอนด์ชกกันนะคะ มาดูประวัตินักชกมุมแดงนะคะเจ้าหยกคีรีไฟนี้ก็เป็นการชกกับเจ้า เพชรสังวานะไฟนี้สูสีกันนะคะแต่เขาเป็นมวยโชคดีนะหยกคีรีสูสีที่ไรเขาจะได้เป็นผู้ชูมือทุกๆครั้งเลยนะไม่ว่าจะชกกับใครนะเมื่อก่อนชกช่อง7ก็สูสีกับทหารเอกเขาก็เป็นผู้ชนะ ไปที่ไหนก็ช่างนะเป็นนักชกที่ดวงดีกรรมการชอบนะสไตล์การชกของเขานะหัวใจดีนะเขาเดินแค่ยก4ยกเดียวเขาก็ชนะแล้วนะคะ ก็เก่าขึ้นเก่งขึ้นนะหยกคีรี TN มวยไทยนะวันนี้อยู่มุมแดงนะก็เป็นนักชกอายุ23ปีนะส่วนสูง165เซนติเมตรเป็นมวยมาจากสุรินทร์นะการผ่านมวยกว่า100ครั้งนะคะเป็นมวยเข่าอาชีพนะทำการฟิตซ้อมที่ TN มวยไทยยิมน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่ 58.5 กิโลนี้ต่อให้คู่ต่อสู้1ปอนด์นะคะก็ น้ำหนักที่ชกแล้วเก่งอยู่ที่120ไม่เกิน128ปอนด์นะคะเจ้าหยกคีรีสอเพชรจำรัดหรือเจ้าเพชรทวัฒน์พุ่มพันม่วงนะคนเดียวกันนะเป็นมวยเข่าเตะต่อยแรงลูกห่มปั้มรัดฟัดตีนะคะขยันออกอาวุธเคยชนะมาพลิกไปมาสนุกนะคะ ก็เป็นสไตล์เดินแค่ยก4ยกเดียวนะคะแล้วก็ยก5เข้ามาก็เต้นเป็นฝ่ายยืนตั้งรับก็ชนะแล้วนะคะส่วนใหญ่นะ เขาแพ้ยากนะมาชกช่อง7นะคะ3ไฟล์ล่าสุดนะก็เคยชนะหานเพชรเกียรติเพชรที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรมานะเมื่อเดือน4ปี67เดือน5ปี67นะมาแพ้วันชัยน้อยสทเหี่ยวระยองที่ศึกมวยไทย7สีนะแต่สู้ได้ดีนะแล้วก็ ไฟล์ล่าสุดนะมาชนะคะแนนเพชรเดชมวยเด็ด789ที่ศึกเพชรยินดีเมื่อเดือน7ปี67นะฟอร์มหลังๆนะคะเขาก็เอาชนะเจ้าเพชรมงคลเอาชนะเพชรสังวานเอาชนะมวยแบบ ก็ฟอร์มดีขึ้นอ่ะเหมาะดีขึ้นนะสมมติว่า จะจัดให้ชิงแชมป์อีกก็ได้ก็ไม่น่าเกลียดเพราะว่าฟอร์มเขาเก่งขึ้นเรื่อยๆแล้วหัวใจเขาดีนะคะเขาฉลาดชกแล้วอีกอย่างดวงเขาน่าจะถูก กับกรรมการนะคะเป็นมวยสไตล์แบบว่า เข้านอกออกในได้วันนี้เจอกับเจ้ามังกรนะคะ มังกรวันนี้อยู่มุมน้ำเงินนะคะก็มาชกช่อง7คนนี้ก็ดวงดีนะเอาชนะมวยเก่งๆชนะน็อกหลายคนเลยนะคะเป็นนักชกอายุ23ปีเท่ากันนะส่วนสูง159เซนติเมตรเตี้ยกว่ากัน6เซนนะคะเจ้ามังกรเตี้ยกว่าวันนี้ได้เปรียบ1เวทนะ1ปอนด์เป็นมวยจากสุรินทร์เหมือนกันนะสุรินทร์กับสุรินทร์ชกกันการผ่านมวยกว่า100ครั้งนะเป็นมวยสไตล์ทรงบู๊เตะขาต่อยหมัดเจอกับมวยเข่าอาชีพก็บู๊ใจสู้บู๊ดีเหมือนกันนะคะแต่ทางนั้นเขาจะมีเหลี่ยมมวยดีฉลาดอ่ะยืนคุมเกมเป็นอะไรอย่างเงี้ยน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่59กิโลแล้วซ้อมที่ยูฟ่าบูมเด็กเซียนจังหวัดนนทบุรีนะน้ำหนักไปปล่อยอยู่ที่123ไม่เกิน130ปอนด์วันนี้ได้เปรียบ1ปอนด์นะคะก็เจ้านินมังกรอสบายแท้นะคะหรือเจ้ามังกรบูมเด็กเซียนนะก็ เชิงการชกก็บู๊ดุดันมีวินาทีทองให้ตัวเองบ่อยๆนะก็ถือว่าเป็นนักชกคนหนึ่งที่แบบน่าลุ้นน่าเล่นเหมือนกันนะหัวใจเกินร้อยนะคะ ก็เป็นมวยฝีมือครบเครื่องเจาะยางเปิดเกมต่อยหนักหมัดฟันศอกแรงบู๊ดุดันหลักเหลี่ยมดีหลากหลายกว่านะคะก็หัวใจบู๊สู้ดีนะเตะหนักต่อยแรงนะคะก็3ไฟล์ล่าสุดนะ เคยชนะน็อกยก2พยัคฆ์อุดรพุ่มพันธุ์ม่วงที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรเมื่อเดือน5ปี67เดือน7ปี67ก็ไปชกที่วันชนะคะแนนแก่นเหล็กส.โชคมีชัยที่ศึกวันนะแล้วก็ล่าสุดเดือน8ปี67นะก็มาแพ้คะแนนเพชรแสนสุขโชติบางแสนที่ศึกมวยไทยเกียรติเพชรนะก่อนเขาจะ ชนะเจ้าพยัคฆ์อุดรนะก็เคยชนะน็อกยก4เพชรน้องเนยนะแล้วก็มาแพ้คะแนนไม้สร้างคำก็ลุ่มๆดอนๆแต่ก็ชนะน็อกมวยมีชื่อเสียงหลายคนนะคะและอย่างใส่สีเสื้อบูมเด็กเซียนไปที่ไหนกรรมการเขาก็รักเหมือนกันนะคะ เขาเคยมาชก มังกรเหรอที่มาชกแรกๆเขาก็ส่วนใหญ่เขายังไม่แพ้เลยมั้งที่มาชกช่อง7นะคะ ก็วันนี้นะคะก็ชอบไปที่ มวยเก๋าก่อนนะคะชอบไปที่หยกคีรีนะคะ ก็ต่อ1ปอนด์แล้วหัวจิตหัวใจแล้วการคุมเกมเขานิ่งเขานิ่งเขาเรียกว่าอะไรอะนิ่งหลักเหลี่ยมดีมีสติอะไม่โมโหไม่เดินชนอย่างเดียวเจ้ามังกรนี่เป็นมวยสไตล์วิ่งเข้าหาเดินชนแบบนี้เลยเห็นไหมเขาสู้กับเพชรน้องเนยดูเก๋าเกมมากๆนะคะ ไม่ถอยเลยนะ ถ้าเป็นบางคนนะหัวใจรั่วๆแบบหัวใจไม่ค่อยดีเจอเพชรน้องเนยนี่ก็กลัวแล้วนะเขากล้าแลกกล้าสวนกับเพชรน้องเนยนะแล้วคนที่หล่นคือเพชรน้องเนยนะคะ คือโอกาสแรกมันมีโอกาสหล่นทั้งคู่นะแต่ เขายืนได้นะเขาคมกว่า เขาเข้าเป้ามากกว่าเพชรน้องเนยเพชรน้องเนยนี่หลังๆมานะคะก็แพ้น็อกบ่อยเหมือนกันแต่เพชรน้องเนยเขาเป็นมวยสไตล์แรกอยู่แล้วนะคะแพ้ชนะแบบนี้หนูว่ามองเป็นเรื่องปกติคู่นี้ชอบไปที่หยกคีรีก่อนค่ะแล้วค่อยว่ากัน ขอบคุณพักยก 24 ผู้สนับสนุนรายการและขอบคุณทุกๆการติดตามนะคะพูดจาไม่ไพเราะผิดหูหรือไม่เหมาะสมประการใดต้องขอโทษทุกๆกรณีนะคะวันนี้ต้องขอเวลาสืบมวยอีกสัก 2-3 วันนะวันเสาร์เจอกันอีกทีค่ะขอบคุณค่ะ